สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคนค่ะ สวยมากเลยดูสิคะ เป็นแฉกอย่างนี้นะคะ โอ้โห เกิดอยู่ตรง กอหญ้า ลักษณะคล้ายกันกับหางนกยูงเลยค่ะ อือหือ สวยงามค่ะ มาดูกันนะคะ โอ้โห แน่นมากทุกคน โอ้ โห สุดยอด สุดยอดของความแน่น โอ้ โห ขาใหญ่มาก โอ้ ว้าว งดงามมากเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดเลย